เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณชินครับคุณผู้ฟัง ชินเล่าให้ผมฟังว่า ที่สามโคกปทุมธานี มีซากโรงงานเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งโศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตา ผีไร้ร่างที่ถูกไฟคลอก และเสียงหวีดร้องของผู้สูญเสีย ยังคงวนเวียนอยู่ณซากโรงงานแห่งนี้ อย่างไม่มีวันลับไหล ชินเป็นช่างซ่อมบำรุงในพื้นที่ และเขาได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงงานตุ๊กตาไฟไหม้มาตั้งแต่เด็กๆ โศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2536 เมื่อโรงงานผลิตตุ๊กตาขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เพลิงได้โหมไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว จนทำให้คนงานส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ติดอยู่ภายในอาคารที่ถูกปิดล็อก อาคารโรงงานแห่งนั้นถูกล็อกประตูทางออกฉุกเฉินไว้ทำให้คนงานไม่สามารถหนีออกมาจากเปลวเพลิงได้ทัน เหตุการณ์นี้ฆ่าชีวิตคนงานหญิงไปถึง 188 คน และมีผู้บาดเจ็บอีกกว่า 469 คน ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่ถูกไฟคลอกจนจำสภาพไม่ได้ทำให้เป็นที่มาของตำนานผีไร้ร่าง ชินไม่เคยเชื่อเรื่องผีอย่างสนิทใจ แต่เขาก็ยอมรับว่าซากโรงงานแห่งนี้มีความรู้สึกที่หนักอึ้งและเย็นยะเยือกผิดปกติ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ ชินกับเพื่อนอีกสองคน คือยศกับแป๊ะ ตัดสินใจที่จะเข้าไปพิสูจน์ความเฮี้ยนของซากโรงงาน พวกเขาเข้าไปในโรงงานโดยความเงียบเชียบ โดยปีนข้ามกำแพงที่พังทลายลงมาบางส่วน ตัวอาคารโรงงานดูน่ากลัวและน่าขนลุก ผนังมีรอยไหม้เกรียม และคราบเขม่าวสีดำที่ขึ้นปกคลุมไปทั่ว อากาศรอบๆโรงงานนั้นเย็นยะเยือก และหนักอึ้งอย่างน่าประหลาด มีกลิ่นเหม็นไหม้จางๆลอยมาตามลม พวกเขาเดินเข้าไปในห้องโถงหลัดที่มีเศษซากเครื่องจักรและตุ๊กตาที่ถูกไฟไหม้กองอยู่เต็มพื้น ตุ๊กตาเหล่านั้นบางตัวยังคงมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แต่ร่างกายของพวกมันกลับถูกไฟไหม้จนน่าสยดสยอง ทันใดนั้น ชินก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างๆเขา ในขณะที่เขากำลังส่องไฟฉายไปที่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง ความเย็นเข้าปกคลุมอย่างฉับพลัน จนทำให้เขารู้สึกสั่นเทาไปทั้งตัว ทั้งที่อากาศภายนอกยังร้อนอบอ้าวยศกระซิบว่าเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆมาจากมุมมืดของห้องโถง เป็นเสียงที่น่าเวทนา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความหวาดกลัวจากการถูกไฟคลอกตายอย่างโดดเดี่ยว พวกเขาทั้งสามคนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าที่จะขยับหรือส่งเสียงใดๆออกไป เพราะกลัวว่าวิญญาณจะมาหา จู่ๆ เสียงหวีดร้องที่แหบโหย และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ก็ดังขึ้นมาจากด้านบนของโรงงาน ร้อน ฉันร้อน ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นดังและชัดเจน จนทำให้เลือดในกายของชินเย็นยะเยือก ชินรู้แล้วว่า วิญญาณของผู้เสียชีวิตที่ถูกไฟคลอกกำลังพยายามสื่อสารกับเขาอยู่ เขาพยายามรวบรวมสติ สั่งให้ตัวเองวิ่งหนี แต่ร่างกายของเขากลับไม่ตอบสนองต่อคำสั่งนั้น เขาถูกตรึงอยู่กับที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์ และอาฆาตแค้นที่แผ่ออกมาจากวิญญาณ แปะร้อง กรีดออกมาอย่างสุดเสียง แล้วชี้ไปที่กองตุ๊กตาที่อยู่ข้างๆพวกเขา พวกเขาทั้งสามคนเห็นเงาดำทะมืดของผู้หญิงคนหนึ่งลอยขึ้นมาจากกองตุ๊กตาอย่างช้าๆ ร่างของเธอถูกปกคลุมด้วยรอยไหม้เกรียม ใบหน้าของเธอถูกบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดจากการถูกไฟคลอก เธอไม่ได้ส่งเสียงใดๆออกมา แต่รอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความชั่วร้าย เงาดำนั้นค่อยๆเอื้อมมือมาหาพวกเขา ราวกับจะชวนให้พวกเขาเข้าไปอยู่ในกองเพลิงด้วยกัน ชินกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง แล้วพยายามดิ้นรนให้หลุดพ้นจากแรงดึงที่มองไม่เห็น ยศและแปะรีบเข้ามาช่วยดึงตัวชินอย่างรวดเร็ว แล้วลากเขาออกจากห้องโถงทันที พวกเขาวิ่งออกจากซากโรงงานอย่างบ้าคลั่ง โดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียว เสียงหวีดร้องของผู้หญิงก็ดังไล่ตามหลังพวกเขามาอย่างรุนแรง ราวกับวิญญาณกำลังโกรธแค้น พวกเขาวิ่งสุดแรงเกิด ปีนข้ามซากปรักหักพัง จนเท้าของพวกเขาเจ็บปวด เมื่อมาถึงถนนด้านนอก ความรู้สึกเย็นเยือกทั้งหมดก็หายไปในทันที พวกเขาวิ่งไปยังรถที่จอดไว้ แล้วรีบสตาร์ทเครื่องยนต์และขับออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครพูดอะไรกันเลยตลอดทาง ทุกคนยังคงอยู่ในสภาวะตื่นตระหนก และหวาดผวาจากสิ่งที่เจอ ชินขับรถออกมาไกลหลายกิโลเมตร จนกระทั่งมั่นใจว่าพ้นจากอาณาเขตของโรงงานแล้ว เขาจอดรถข้างทาง แล้วหันไปมองเพื่อนๆทั้งสองคน หน้าซีดเผือด ตัวสั่นเทาอย่างเห็นได้ชัด แป๊กมีอาการหนักที่สุด เขายังคงพูดพึมพำถึงใบหน้าของผู้หญิงที่ถูกไฟคลอกอย่างไม่หยุดหย่อน ชินรู้แล้วว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอไปนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือการเผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายที่แท้จริง วิญญาณ 188 ศพยังคงถูกจองจำไว้ในซากโรงงาน และเฝ้ารอการปลดปล่อย ชินบอกว่าสิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำของเขามากที่สุด ไม่ใช่ภาพผีไร้ร่างที่น่ากลัว แต่เป็นเสียงหวีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ดังมาจากด้านบนของโรงงาน เขารู้สึกเหมือนวิญญาณของพวกเขาถูกกักเก็บไว้ด้วยความรุนแรง และความปรารถนาที่รอดชีวิต โรงงานตุ๊กตาไม่ใช่แค่ซากอาคาร แต่มันคือสถานที่ที่ความตายและความทุกข์ทรมานยังคงมีชีวิตอยู่ ชินสาบานกับตัวเองว่าจะไม่กลับไปที่นั่น แม้ว่าจะมีเงินจ้างมากแค่ไหนก็ตาม เพราะสิ่งที่เขาได้สัมผัสมันไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นการรับรู้ถึงความทุกข์ทรมานของวิญญาณ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาซากโรงงานตุ๊กตาก็ยังคงมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นอยู่เสมอ มันยังคงเป็นจุดดำบนแผนที่ เป็นอาณาเขตของความมืดมิดที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่สำหรับชิน มันไม่ใช่ซากอาคาร แต่มันคือร่องรอยของการตายที่ไม่มีวันลบเลือน เป็นตำนานที่ถูกบันทึกไว้ด้วยความกลัว และเป็นความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว ชินบอกว่าเขาเลิกการล่าท้าผีไปอย่างถาวรหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น เพราะไม่มีเรื่องเล่าใดที่จะน่ากลัวเท่ากับการถูกวิญญาณ 188 ศพตามหลอน ซากโรงงานตุ๊กตายังคงยืนหยัดท้าทายกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจว่าความตายยังคงมีชีวิตอยู่ และวิญญาณของคนงานหญิงยังคงเฝ้ารอใครบางคนที่จะมาปลดปล่อยพวกเขาจากความทุกข์ เรื่องราวทั้งหมดนี้ชินเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมีความหวาดกลัวอย่างชัดเจน เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาขับรถผ่านสามโคก เขาจะพยายามไม่มองไปที่ซากโรงงานนั้น แต่เขาก็ยอมรับว่าบางครั้งเขาก็อดไม่ได้ที่จะเห็นเงาดำทะมึนที่หน้าต่างโรงงาน เขาไม่รู้ว่าเงาที่เห็นนั้นเป็นของจริง หรือเป็นเพียงภาพติดตาจากความทรงจำอันเลวร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจก็คือ โรงงานแห่งนั้นเต็มไปด้วยพลังงานที่อันตรายเกินกว่ามนุษย์จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ ชินเล่ารายละเอียดของความรู้สึกถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายได้อย่างชัดเจน ราวกับมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เขาบอกว่าแรงดึงนั้นดูเหมือนจะเป็นหลักฐานสุดท้ายที่วิญญาณทิ้งไว้ก่อนจะสิ้นใจ และมันคือจุดที่วิญญาณของผู้เสียชีวิตยึดมั่น เพื่อเฝ้ารอการปลดปล่อยจากความทุกข์ ชินบอกว่าในช่วงที่เขาล้มลงในห้องโถงนั้น เขารู้สึกได้ถึงความแค้นที่พุ่งตรงมาที่เขา มันไม่ใช่ความแค้นส่วนตัว แต่เป็นความแค้นที่สั่งสมมานานนับ10 ปีที่ถูกปลดปล่อยออกมา เขาเชื่อว่าวิญญาณของคนงานหญิงไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเขา เพียงแต่พวกเขาต้องการจะสื่อสารให้โลกรู้ถึงความอยุติธรรม และการตายที่โหดเหี้ยมที่พวกเขาต้องเผชิญในโรงงานนี้ แต่การสื่อสารของวิญญาณเหล่านั้น มันก็รุนแรงและโหดร้ายเกินกว่าที่มนุษย์จะรับไหว
ยศเองก็มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากหลังจากคืนนั้น เขาดูเหม่อลอยและเก็บตัวเงียบกว่าเดิม ส่วนแปะก็กลายเป็นคนที่กลัวไฟอย่างรุนแรง และไม่กล้าเข้าใกล้แหล่งไฟอีกเลย ชินบอกว่าผลกระทบทางจิตใจมันรุนแรงกว่ารอยฟกช้ำทางกายที่พวกเขาได้รับมาเสียอีก เขารู้สึกว่าความเงียบสงัดของโรงงานนั้น มันเป็นความเงียบที่น่ากลัวกว่าเสียงกรีดร้องใด ๆ เพราะความเงียบนั้นมันถูกกักเก็บเอาไว้ด้วยเรื่องราวที่ไม่ได้รับการแก้ไขและไม่มีใครได้ยิน เขาเล่าว่าในช่วงที่เขาวิ่งหนี เขาได้ยินเสียงหัวเราะของวิญญาณที่เปลี่ยนเป็นเสียงร่ำไห้ เป็นเสียงร่ำไห้ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากการถูกทิ้งไว้คนเดียว และไม่ได้รับการช่วยเหลือ ชินเชื่อว่าเบื้องหลังของความน่ากลัวทั้งหมดนี้ มันคือความตายที่โดดเดี่ยวและการถูกลืม และความโดดเดี่ยวนั้นได้เปลี่ยนคนงานหญิงที่บริสุทธิ์ ให้กลายเป็นวิญญาณที่ถูกจองจำและอาฆาตแค้น เขาบอกว่าซากโรงงานนี้เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์แห่งความตาย ที่เก็บรักษาความทุกข์ไว้รอเวลาปลดปล่อย เขาหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านี้ได้ แต่คนคนนั้นจะไม่ใช่เขาอีกแล้ว เพราะเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่แสนแพงจากความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง โศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตา ยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อไป ไม่มีวันจบสิ้นในสามโคกแห่งนี้ และมันจะยังคงส่งต่อความเย็นยะเยือกและความน่ากลัวให้กับผู้คนที่ผ่านไปมาตลอดไป ชินปิดท้ายเรื่องเล่าของเขาด้วยคำเตือนที่หนักแน่นและจริงใจที่สุด ว่าอย่าได้เข้าไปในซากโรงงานนั้นเด็ดขาด แม้แต่คิดจะลองดีก็ไม่ควร เพราะสิ่งที่อยู่ในโรงงานตุ๊กตาไม่ได้ต้องการแค่ความกลัว แต่มันต้องการการแก้แค้น และใครก็ตามที่เข้าไปรบกวนการจองจำของวิญญาณ จะต้องแบกรับผลกรรมที่ตามมา เขาเล่าว่าจนถึงทุกวันนี้ เขายังรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่นหลังเป็นครั้งคราว เป็นความรู้สึกเหมือนถูกสัมผัสด้วยมือที่เย็นเฉียบ และแข็งกระด้างอย่างที่เคยเกิดขึ้นในคืนนั้น ชินไม่รู้ว่านี่คือการตามติดของวิญญาณ หรือเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดจากความกลัวที่ฝังลึก แต่ทุกครั้งที่รู้สึกแบบนั้น เขาจะรู้ได้ทันทีว่า วิญญาณ 188 ศพยังคงอยู่ในโรงงาน และพวกเขาไม่เคยจากไปไหน ยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อยอยู่ในความมืดมิดนั้น เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องยืนยันถึงความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเจริญของปทุมธานี ว่าบางตำนานก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่เป็นความจริงอันน่าสยดสยองที่ยังคงมีชีวิตอยู่ คืนนั้นที่สามโคก เขาได้เผชิญหน้ากับความดิบของความตาย และความโดดเดี่ยวในอดีต และมันจะกลายเป็นรอยแผลที่ไม่มีวันหายไปจากจิตใจของชิน ยศ และแปะตลอดชีวิต เขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยให้ทุกคนระมัดระวังตัว และไม่เข้าใกล้พลังงานลึกลับเหล่านั้น เพราะการเข้าไปในอาณาเขตของวิญญาณที่ถูกจองจำอาจจะทำให้คุณถูกจองจำไปพร้อมกับพวกเขาด้วย ชินเงียบไปพักหนึ่ง แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ โศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตาไม่ใช่แค่ซากอาคาร แต่มันคือคุกของวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้ เขาบอกว่าเขายังคงฝันถึงเงาดำที่หน้าต่างโรงงาน และเสียงหวีดร้องอยู่เสมอ ความฝันเหล่านั้นเป็นเหมือนการเตือนใจว่าการเข้าไปในโรงงานนั้นเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุด และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่แค่ในความฝัน แต่มันอยู่รอบๆสามโคกในทุกๆคืน เขายังจำเสียงหวีดร้องที่แหบโหย และเสียงครวญครางที่แฝงด้วยความเศร้าได้ชัดเจน เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงความทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุดของวิญญาณที่ถูกกักขังเอาไว้ ชินพยายามที่จะลืม แต่ก็เหมือนว่าทุกรายละเอียดของคืนนั้นถูกจารึกไว้ในความทรงจำอย่างถาวร เขายังคงมองเห็นภาพเงาดำที่หน้าต่างโรงงานในทุกครั้งที่หลับตาลง เป็นภาพที่ตามหล่อหลอนเขาไม่ต่างจากวิญญาณที่ถูกจองจำอยู่ในโรงงานนั้น เขาเล่าว่าความรู้สึกของการถูกจ้องมองจากวิญญาณนั้น มันหนักหน่วงและเย็นยะเยือกจนไม่สามารถอธิบายได้ มันไม่ใช่การจ้องมองแบบคนธรรมดา แต่มันคือการจ้องมองที่ดึงเอาพลังชีวิตของเขาออกไป ชินหวังว่าเรื่องเล่านี้จะเป็นประโยชน์ และทุกคนจะได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของสถานที่นี้ โศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตายังคงเป็นปริศนาที่รอการไขความจริง และเป็นบทเรียนแห่งความกลัวที่ไม่ควรลืม เขาบอกว่าทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้ เขาจะรู้สึกขอบคุณที่รอดออกมาได้ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองรอดออกมาได้จริง ๆ หรือแค่ถูกปล่อยตัวออกมาจากคุกชั่วคราวเท่านั้น เพราะบางส่วนของจิตวิญญาณของเขายังคงถูกทิ้งไว้ในความมืดมิดของโรงงานแห่งนั้นตลอดไป
นี่คือเรื่องเล่าของชิน และประสบการณ์อันน่าสยดสยองที่โศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตาปทุมธานี เรื่องราวของวิญญาณที่ถูกกักขังด้วยความตายที่โดดเดี่ยว และการถูกไฟคลอกที่โหดเหี้ยม และความน่ากลัวที่ไม่ได้อยู่แค่ในตำนาน แต่มันอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิดครับคุณผู้ฟัง นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในจังหวัดปทุมธานี ที่แสงสีไม่อาจขับไล่ความมืดได้ทั้งหมด เรื่องราวของผีไร้ร่างที่ยังคงวนเวียนตามหาการดูแล และการปลดปล่อยตลอดไป
ชินเล่าว่าเขาเคยพยายามที่จะกลับไปที่โรงงานอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ความจริงบางอย่าง แต่ทุกครั้งที่เขาขับรถเข้าใกล้ เขาก็จะรู้สึกถึงแรงต้านทานที่รุนแรงที่ห้ามเขาไว้ แรงต้านทานนั้นเป็นเหมือนการเตือนจากวิญญาณว่าเขาไม่ควรกลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้ว ชินบอกว่าเขายังคงรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากซากโรงงานในคืนนั้น ความเย็นที่มาจากความตาย และความทุกข์ทรมานที่ถูกกักเจ็บไว้ภายใน และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่ยังคงซ่อนอยู่ในความเจริญของปทุมธานีแห่งนี้ ชินหวังว่าเรื่องเล่าของเขาจะช่วยให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับการปลดปล่อยบ้าง แม้ว่าเขาจะไม่สามารถกลับไปช่วยพวกเขาได้โดยตรง แต่เขาก็สามารถบอกเล่าความจริงได้ นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นความรับผิดชอบที่เขาต้องแบกรับไปตลอดชีวิต ซากโรงงานตุ๊กตายังคงเป็นอนุสรณ์แห่งความตายที่ถูกทิ้งไว้ในความมืดมิด ชินบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมเสียงหวีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เขาได้ยิน เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้ และมันคือเสียงที่ยังคงตามหลอนเขาในทุกๆคืนที่เขาพยายามจะหลับตาลง นี่คือความน่ากลัวที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตา ที่ยังคงจองจำวิญญาณไว้ ชินเล่าว่าเขาเคยเห็นเงาของผู้หญิงที่โบกรถอยู่ขอบถนนในเวลากลางคืนอยู่บ่อยๆ เงาเหล่านั้นเป็นเหมือนการสื่อสารจากวิญญาณว่าพวกเขายังคงอยู่ที่นั่น และรอคอยความช่วยเหลือ และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่เขาไม่สามารถเพิกเฉยต่อมันได้อีกต่อไป ชินบอกว่าเขาจะยังคงภาวนาให้วิญญาณเหล่านั้นได้รับความสงบสุขในเร็ววัน เพื่อให้โรงงานกลับมาเป็นแค่ซากอาคารที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือเรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง วิญญาณของผีไร้ร่างยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอยการปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมาน ชินบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีสายใยบางๆ เชื่อมโยงเขากับวิญญาณเหล่านั้น เป็นสายใยที่เกิดจากการสัมผัสกับความเจ็บปวด และความโดดเดี่ยวของพวกเขาอย่างใกล้ชิด และมันคือความจริงที่น่ากลัว ที่เขาต้องยอมรับหลังจากคืนที่เขาเข้าไปในโรงงาน นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นความจริงที่ยังคงมีชีวิตอยู่ โศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตา ยังคงเป็นพยานถึงความตายที่โดดเดี่ยวและการทอดทิ้ง ชินบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง ชินเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อปลดปล่อยเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ ชินบอกว่าเขารู้สึกเหมือนมีสายใยบางๆ เชื่อมโยงเขากับวิญญาณเหล่านั้น เป็นสายใยที่เกิดจากการสัมผัสกับความเจ็บปวด และความโดดเดี่ยวของพวกเขาอย่างใกล้ชิด และมันคือความจริงที่น่ากลัวที่เขาต้องยอมรับหลังจากคืนที่เขาเข้าไปในโรงงาน นี่คือเรื่องราวที่ความสยองขวัญได้กลายเป็นความจริงที่ยังคงมีชีวิตอยู่ โศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตายังคงเป็นพยานถึงความตายที่โดดเดี่ยวและการทอดทิ้ง ชินบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง ชินเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ
ชิน หวังว่าจะมีใครบางคน กล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้โรงงานกลับมาเป็นแค่ซากอาคารที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมา เรื่องราวที่ไม่ได้มีแค่คนงานที่เสียชีวิต แต่มีวิญญาณที่ถูกทิ้งไว้มานานหลายปี ชินเล่าว่า สิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของชิน ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตา เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณ 188 ศพแรงงานที่ถูกไฟคลอก ยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง ชินบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง ชินเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ เพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ ความจริงที่ว่าวิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ ชินหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้โรงงานกลับมาเป็นแค่ซากอาคารที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาครับคุณผู้ฟัง ชินเล่าว่าสิ่งที่เขาเจอในคืนนั้น มันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลอย่างสมบูรณ์ และมันคือการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการตามล่าหาความสงบสุขให้กับวิญญาณเหล่านั้น นี่คือเรื่องจริงจากปากของชิน ชายผู้ได้เผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมโรงงานตุ๊กตา เรื่องราวที่ความตายไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนที่แท้จริง และวิญญาณ 188 ศพแรงงานที่ถูกไฟคลอก ยังคงรอคอยการช่วยเหลือจากโลกภายนอกตลอดไปครับคุณผู้ฟัง ชินบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ถูกดึงดูดเข้าสู่ความตายในคืนนั้น เป็นความรู้สึกที่ทำให้เขารู้ว่า เขากำลังเล่นอยู่กับอำนาจที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ความกลัวที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในหนังผี แต่ในความจริงที่เขาได้เผชิญหน้ามาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่ความกล้าหาญของเขาถูกแทนที่ด้วยความกลัวที่บริสุทธิ์และแท้จริง ชินเล่าว่าเขายังคงได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้หญิงที่แหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้า เสียงที่ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปอย่างไม่มีวันลืม และเสียงนั้นจะคอยกระตุ้นให้เขาทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อปลดปล่อยพวกเขาอย่างแท้จริง
นี่คือความจริงที่น่ากลัวที่อยู่ใกล้ตัวคุณในจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ ความจริงที่ว่า วิญญาณที่ถูกจองจำยังคงวนเวียนตามหาการปลดปล่อยอยู่เสมอ ชินหวังว่าจะมีใครบางคนกล้าพอที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น เพื่อให้โรงงานกลับมาเป็นแค่ซากอาคารที่ไม่มีวิญญาณอีกต่อไป นี่คือบทสรุปของเรื่องเล่าที่ดิบและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาครับคุณผู้ฟัง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ